นี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารพิริยพัฒนาเวชณโรงพยาบาลอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคารมีความหมายว่าอาคารทางการแพทย์ที่เจริญก้าวหน้าด้วยความเพียรพร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่อของอาคารเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เบิกนายวชิรพันธ์เตชะเอราวัณเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแล้วพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์นำไปจัดซื้อรถพยาบาลของโรงพยาบาลท่าปลาจำนวนหนึ่งคันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด หกร้อยยี่สิบ เตียงเป็นโรงพยาบาลหลักส่งต่อในจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดเครือข่ายด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นต้องปรับปรุงและขยายพื้นที่บริการกระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนการก่อสร้างอาคาร แปด ชั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นอาคารวินิจฉัยและรักษาอย่างครบวงจรอาทิ ศูนย์ไต รังสีวินิจฉัย ศูนย์ทันตกรรม คลินิกหูคอจมูก ศูนย์ผ่าตัดแบบวันเดียวกลับบริการเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็ง หอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม ศูนย์กล้องทางเดินอาหารและทางเดินหายใจ และศูนย์ผ่าตัดหัวใจและทรวงอก ชั้นบนสุดของอาคารมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์รองรับการส่งต่อผู้ป่วยวิกฤต ในการนี้ถวายเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนมูลนิธิป่อเต็กตึงเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้พยาบาลหนึ่งคันพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตแล้วพระราชทานแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุตรดิตถ์สำหรับรับส่งผู้ป่วยและสนับสนุนงาน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์รักสุขชีวินศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและดูแลผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่วิทยาเขตทุ่งกะโล่อำเภอเมือง ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและดูแลผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เกิดจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์โรงพยาบาลอุตรดิตถ์และเครือข่ายในจังหวัดลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและกระทรวงสาธารณสุขเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อจัดตั้งศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งนี้ขึ้นเป็นต้นแบบความร่วมมือการพัฒนาด้านสุขภาพและด้านการศึกษาของประเทศไทยใช้งบประมาณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และทุนจากการทอดผ้าป่าสามัคคีปรับปรุงอาคารจัดซื้อครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ปรับปรุงสถานที่และบริจาครถบัสไฟฟ้าบริการผู้สูงอายุ ปัจจุบันเปิดบริการแบบพักค้างคืนแก่ผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิง สี่สิบ เตียง จัดกิจกรรมเสริมสร้างและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ โดยอาจารย์นักศึกษาและบุคลากรคณะพยาบาลศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ส่วนโรงพยาบาลอุตรดิตถ์มาตรวจรักษาสุขภาพและฟื้นฟูสภาพร่างกาย นวดแผนไทย โรคอายุรกรรม ทันตกรรม โรคตา คอหูจมูก ศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมกระดูกและข้อ คำปรึกษาด้านจิตเวชให้กับผู้สูงอายุจังหวัดอุตรดิตถ์ แพร่ น่าน และจังหวัดใกล้เคียง ให้ผู้สูงอายุเข้าถึงบริการและการดูแลที่ได้มาตรฐาน สะดวกรวดเร็ว ลดความแออัดในโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องเวชกรรมฟื้นฟู สาธิตเครื่องฝึกและประเมินการทรงตัว ให้ผู้ป่วยยืนบนแป้นรับสัญญาณ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทรงตัวตามคำแนะนำ ผ่านโปรแกรมที่เจ้าหน้าที่ตั้งค่าตามความเหมาะสมแต่ละบุคคล ชุดโต๊ะฝึกการเคลื่อนไหวของแขนและมือพร้อมอุปกรณ์ป้อนข้อมูลสำหรับฝึกกล้ามเนื้อมือผู้สูงอายุให้แข็งแรงมากขึ้นเครื่องนี้ฝึกได้ครั้งละสี่คน และเพิ่มความสามารถการทำกิจวัตรประจำวัน ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ผ่านจอภาพ ลดความน่าเบื่อในการฝึก ส่วนห้องทันตกรรมสาธิตการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านทันตกรรม มีเก้าอี้ทันตกรรมที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงหรือภาวะกระดูกคดโก่ง กลืนและนอนราบไม่ได้ ช่วยให้การรักษาง่าย และทำให้ผู้สูงอายุมีความสบายตลอดการรักษา ปัจจุบันประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ ศูนย์แห่งนี้จะสามารถรองรับสังคมผู้สูงอายุ สร้างโอกาสการมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนำนักเรียนที่ชนะเลิศโครงการทดสอบความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เพชรท่าเหนือเข้ารับพระราชทานรางวัล เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดบรมธาตุอำเภอลับแลทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระประธานประจำวิหารทรงคม จากนั้นเสด็จเข้าพลับพลาพิธีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีลประธานถงถวายศีลจบทรงพระสุรายทรงเจิมปลียอดทองคำแล้วทรงถือสายสูตรยกปลียอดทองคำเจดีย์พระบรมธาตุซึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดทำโครงการหุ้มทองเจดีย์พระบรมธาตุทุ่งยั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ หกสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และเฉลิมฉลองในโอกาสที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี แห่งการได้รับพระราชทานเปลี่ยนชื่อเมืองจากเมืองพิชัยเป็นเมืองอุตรดิตถ์ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันการหุ้มเจดีย์พระบรมธาตุด้วยทองจังโกและการจัดทำปลียอดทองคำน้ำหนัก สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม เสร็จสิ้นด้วยพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันจัดสร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นทรงฟังบรรยายเรื่องพระศรีอริยเมตไตรวัดพระบรมธาตุจากคณะอาจารย์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งสำรวจและพิจารณารูปแบบศิลปกรรมของพระศรีอริยเมตไตรของวัดที่เป็นผลงานศิลปะชิ้นเอกสมัยอยุธยาตอนปลายมีรูปแบบเทคนิคเชิงช่างนำไปสู่การศึกษาวิจัยเชิงลึกการศึกษาเปรียบเทียบรูปแบบศิลปกรรมบูรณาการองค์ความรู้ด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนตรวจสอบโครงสร้างภายในของพระศรีอริยเมตไตรพบหมุดเหล็กที่ใช้เป็นแกนยึดแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายที่เมืองอุตรดิตถ์ถือเป็นพระศรีอริยเมตไตรที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย การบูรณาการความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยการศึกษาค้นคว้าวิจัยร่องรอยที่เหลือในโบราณสถานและโบราณวัตถุเพื่อสืบค้นบริบททางประวัติศาสตร์ของเมืองทุ่งยั้งที่หายไป ตลอดจนเชื่อมโยงวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมของเมืองทุ่งยั้งกับสมัยสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์เป็นการต่อยอดภูมิปัญญาในเรื่องการอนุรักษ์ด้วย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางกัญญาวีสิริกาญจนารักษ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินตั้งอยู่ตำบลทุ่งยั้งสำหรับใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิ